จะวาง
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อวางนี่บน
ทำอะไรจ๊ะ
มั่นหรือว่าจะแต่งงาน
ไม่ใช่ ฉันวางหนังสือ
อ๋อ
อะไรไม่รู้ก็ทั่วไปทั่วไป ทั่วไป เดี๋ยวอันนี้อันนี้นี่เรา
จัดด้วยจัดด้วย
หรือทำไมครับ
จัดจัดเอกสารให้น้องเป็นหมวดหมู่แยกปอแยกชั้น เพื่อน้องเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย
ตอนนี้เราก็แยกเป็น
ไม่ ถึงปอโทเลยนะคะเนี่ย
แยกเป็นลำดับชั้นก่อนพอรอบหน้ามาเดี๋ยวเราแยกเป็นวิชาจะได้มีงานทำนะคะพอรอบต่อไปเราค่อยกลับมาแยกเป็น
ประถมเหมือนเดิม
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไม่
มสาม
ทำทำไม
งานหนักมากๆเลยค่ะ
อันนี้ปห้านี่ใช้ความ
ไม่อ่านอยู่แล้ว
นี่กำลังเคลื่อนเคลื่อนย้ายเชลฟ์ในห้องสมุดนะคะ ต้องขอความร่วมมือ จากประธานแล้วก็ฝ่ายประสานงานนะคะ เพราะว่า ฝ่ายจัดทำห้องสมุดของเราเนี่ยสุภาพบุรุษมีน้อยนะคะ มีไม่กี่คน
คิดว่าเป็นหน้าที่ที่เบาที่สุดแล้วเนี่ยทำแล้วไหนเนี่ยตัวซะงั้น
เอาไปไหนอ่ะ
เอาเอาที่ทาง
ไปไหนเนี่ย
เอาที่ทางไป
นี่ครับชมหน้าผู้
ระวังเท้านะครับระวัง
จาก แปลนของห้องสมุดที่วางไว้นะครับ ก็ การจัดห้องสมุดใหม่ก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
อะไรนะการเขียนภาษา
ก็คือจะแบ่งเป็นโซน
เจ็ดสิบภาษาภาษาให้เด็กปหนึ่ง
นะครับ
ไม่น่าแยก
การศึกษาปหนึ่งก็ดีอยู่แล้ว เดี๋ยวนอกตรงอื่นข้างเขา เอ้ยแต่ทำงานดีนะคะตอนนี้เสร็จสิ้น
แค่นี้เสร็จกลับพอ
เสร็จพอแล้วค่ะจบ ไม่ตอนนี้เรากำลังรอชั้นข้างนอกที่พี่มี่เขากำลังทำอยู่
เต่าตุง
ใช่
เต่าตุงนะคะ
ชั้นเนี่ยปัญหา
แม่พี่ออก ไปหันไปไหนหมดเนี่ย
เราทำงานดีๆดิตรงนี้ยังไม่แข็งเลยตรงเนี้ย
ขยันหน่อยขยันหน่อยขยันหน่อยครับขยันหน่อยขยันหน่อย
เฮ้ยมันยังมันยังไม่แข็งเลย
ทำงานอะไรกันอย่างนี้เนี่ย
คนทำงานนะคะจะรู้กันอยู่ว่าใครทำใครไม่ทำ
นี่ก็ กำลัง
ใครไม่แข็ง
ขันน็อตชั้นที่เรา ตัดเหล็กฉากมานะครับซึ่งเรา ทำเป็น ทั้งหมด สามชั้นนะครับแต่ชั้นบนก็วางได้อีกชั้นหนึ่ง เป็นสี่ชั้น
มึงเอียงมึงเอียงมึงเอียงนิดหน่อยดำแกะแกะออกใส่ใหม่เลยมึงเอียงนิดหน่อย
ข้างจานเหรอ
ซึ่งถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ได้นำหนังสือที่แยกเป็นหมวดหมู่เป็น ชั้นป หนึ่งถึงป หก จัดเรียงนะครับ
คนทำงานก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับใครทำใครไม่ทำ
โอ้ย
ยังจะไปกล้าด่ามันอีกมันมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ไม่ได้ด่ากูกูไม่ว่าพี่ก้องด่ากูโคตรเกลียดเลย
นี่ทำอะไรครับ
อ๋อ ทำป้ายติดไอ้เชลฟ์หนังสือค่ะเพื่อที่ว่าเวลาเด็กเดินเข้ามาในห้องสมุดเขาจะได้มองเห็นชัดเจนว่าหนังสือที่เขาต้องการอ่านอยู่หมวดไหนบ้างอะไรเงี้ย ตอบยาวไปปะ
แล้วอันนู้นล่ะครับ จัดบอร์ดนะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อวันพ่อนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนทุกคนเป็นธรรมชาติมาก มีความสุขมีความสุขในการทำงาน
อันนี้เสร็จกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เริ่ม
เพิ่งเริ่มใช่ไหมครับ
ใช้อะไรทำเป็นขอบดีคะช่วย create นิดนึงค่ะพอดีไม่มีอุปกรณ์
อันนี้ก็ได้นะครับ สวยดีนะครับ
มันมีนิดเดียวเอง
ส่วนงานนี้ก็เป็นส่วนงานของโภชนานะครับ ซึ่ง วันนี้เราก็คงต้องฝากความหวังไว้กับส่วนงานนี้นะครับ
ห้องเฉียแน่ขอบอก
เมนูวันนี้มีอะไรบ้างครับ
มีผัดผักรวมมิตรแล้วก็ต้มจืดไข่เจียวอ่า แค่เมนูต้นๆนะคะเนี่ย
ก็พูดไปเรื่อยสิ เฮ้ยอย่าเพิ่งถ่ายเดี๋ยวทำตัวให้ยุ่งเลย
กล้องกระเทียมพอไหมอะกระเทียมกล้อง
เอามันมา
กระเทียมพอไหมอะ
กระเทียมพอไหมอะไรอ่ะ
ได้กินไหมปลาร้าเนี่ย
อ๋อกระเทียมเอากระเทียมมาเอามีดมาเดี๋ยวจะปอกกระเทียมแล้วแล้วแล้ว
พี่ก้องเตรียมกระเทียมใส่
เออพี่จัดการให้ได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 ้โอเค นะอะไรนะทำอะไรอีกนะ อ๋อ
พี่ ใบมะกรูดตรงไหนอะคะใบมะกรูด
แถวเนี้ยไม่มีอะค่ะ
อ้าว
ส่วนงานของ
เฮ้ยพี่ก้อง
ไม่หกไม่หกไม่หกกูเทสมาแล้วไม่หกไม่
สวัสดิการนะครับก็คอยเสิร์ฟน้ำ
พร้อมยังฟังเสียงนกหวีดนะคะ
มีการแบ่งงานกันเป็น
ที่ต้นเห็นคนเดียวมึงถ่ายพอ เก็บถ่ายเอาเอาแล้วเพื่อน
อันนี้จะมีการเกี่ยงกันนิดหน่อยนะครับ
สายพร้อมยัง
ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ ฝ่ายกิจกรรมนะครับก็คือจะมีสันทนาการที่
เอออย่างนี้แหละ
อันนี้เป็นฐานที่ เป็นลักษณะของการ กรอกน้ำลง ท่อนะครับแล้วก็ที่ท่อจะมีรู
แล้วรถสีเขียวเข้าใจไม่รู้
แล้วก็ให้
น่าจะเห็น
เด็กๆช่วยกันอุด
สีเขียวเข้าใจใช่ไหมคะ
นะครับโดย โอ้โห รั่วแล้วรั่วแล้ว อันนี้ก็เป็นทีมตากล้องของเรานะครับซึ่งจะ เก็บภาพทุกช็อตเท่าที่จะทำได้นะครับ ดูท่าซะก่อนนะครับเพื่อให้ได้รูปที่ดีที่สุดนะครับ ก็ในการมา ออกค่ายในครั้งนี้นะครับเราก็ได้มีการ จัดการประกวด ภาพถ่ายนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่า แต่งแต้มฝันสร้างสรรค์สังคมนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าสมาชิกของเรานี่ก็ พยายามจะ เฟ้นหามุมกล้องที่สวยเพื่อที่จะ ให้ได้ภาพที่สวยงามนะครับ มาประกวดใน การประกวดภาพถ่ายในครั้งนี้นะครับ อันนี้ก็พี่แมวก็ กำลังเก็บภาพ กิจกรรม ที่ เล่นกับเด็กๆนะครับ ครับก็ตอนนี้เราก็อยู่กับตัวแทนของคุณครูที่โรงเรียน บ้านใหม่ของอังวะนะครับอยากจะถามความรู้สึกของคุณครูนะครับว่าทางกลุ่มแต่งแต้มฝันที่มาทำโครงการ แต่งแต้มฝันครั้งที่สองสนามเด็กเล่นเพื่อน้องครั้งนี้
ค่ะ
คุณครูมีความรู้สึกยังไงกับการที่กลุ่มออกมา ทำกิจกรรมอย่างนี้ครับ
ค่ะสำหรับความรู้สึกของคุณครูนะคะ ก็คือความจริงแล้วเนี่ยเรา ทางที่อื่นเขาก็มีกิจกรรมมาให้ ก็ความรู้สึกของครูกับทุกกลุ่มแม้กระทั่งกลุ่มนี้เองก็คือรู้สึกดีใจกับพวกเด็กๆ ดีใจกับพวกเด็กๆ เพราะว่าที่กลุ่มแต่งแต้มฝันเนี่ยก็เป็น